สวัสดีครับนะครับผม สวัสดีนะครับพี่น้องนะครับ สุผู้สุคนนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ นะครับ ยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องนะครับ เข้าสู่ทางช่องลูกอีสานนะครับ พันธุ์ข้าวเหนียว เมืองน้ำดำครับ จากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ ศูนย์รวมนะครับ เครื่องเสียงมือสองสภาพดีนะครับ หรือมีสินค้ามือหนึ่งนะครับ พวกประเภทเครื่องปรุงต่างๆนะครับ ผมไว้บริการพี่บริการน้องนะครับ เอารายงานเนื้อรายงานโตนะครับ นำพี่นำน้องนะครับ ตรงกับวันที่ 31 พี่น้องครับ สิงหาคม พ.ศ. 2564 ครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องนะครับ สมาชิกใหม่ที่เข้ามาใหม่นะครับ ขอบคุณสมาชิกเก่านะครับ ที่ยังเหนียวแน่นนะครับ ทุกทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับเป็นเรื่องราวของ Power Amp มือสองเช่นเคยครับพี่น้องครับ สภาพสวยๆนะครับ มาฝากพี่ต้อนน้องกัน ผู้ใดที่กำลังมองหา Power Amp นะครับ ไว้ถ้าเปิดนะครับ ม่วนๆนะครับพี่น้องครับ ทางเฮามีไว้บริการพี่บริการน้องเช่นเดียวกันนะครับ เอานะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับยอดนะครับ โอนเมื่อวานนี้นะครับ สามโตสี่โตนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม กำไรตัวละนิดตัวละหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับ แบ่งปันพี่น้องเฮานะครับ เอาไปไว้ใช้กันนะครับ มื้อนี้มาในเรื่องราวของ Power Amp นะครับ บริษัทครับจากค่าย My NPE ครับ รหัสที่ VA 700 นะครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็น Power Amp อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ออกแบบมาได้ทันสมัยพอสมควรนะครับ ระบบต่างๆนะครับ ถือว่าเฮ็ดได้ออกมาดีนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับสภาพนะครับผมให้เกือบเต็ม 100% นะครับ เนื่องจากว่านะครับผู้ซื้อมากะบ่ค่อยได้ใช้งานนะครับพี่น้องครับ บ่ค่อยได้ใช้งานเลย เนื่องจากสถานการณ์มันก็เป็นคือจั่งพี่น้องเห็นนะครับ บางคนก็จำเป็นต้องได้ปล่อยออกซะก่อนนะครับ เพื่อความอยู่รอดนะครับพี่น้องครับ เอานะครับผมมาฟังรายละเอียดคร่าวๆนะครับของ Power Amp นะครับผม My NPE นะครับ รหัสที่ VA 700 นะครับผม เป็น Power Amp Class H นะครับ เป็น Power Amp Class H ครับผม ระบบไฟ 2 สเต็ปนะครับพี่น้องครับ ภาคจ่ายไฟแบบหม้อแปลงเทอร์ลอยด์นะครับ ก็ถือว่าสเปคนี้ ราคาที่ผมสิบอกไปนี่นะครับ ก็ถือว่าน่าจับจองเอาไปใช้พอสมควรครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับผม กำลังขับกำลังวัตต์นะครับ 8 โอห์มนะครับ อยู่ที่ช่องละ 350 วัตต์เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม 8 โอห์มอยู่ที่ช่องละ 350 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าไซส์นี้นะครับผม ราคานี้นะครับ ก็ถือว่าให้กำลังขับกำลังวัตต์มาโอเคพอสมควรนะครับพี่น้องครับ ส่วน 4 โอห์มครับพี่น้องนะครับ 4 โอห์มอยู่ที่ 450 วัตต์นะครับ 4 โอห์มอยู่ที่ 450 วัตต์นะครับ อ่ะนะครับบัดที่นี่ครับเฮามาเบิ่งใน รูปร่างหน้าตานะครับเว้าถึงโครงสร้างซะก่อนนะครับ โครงสร้างของ My NPE ตัวนี้ก็ถือว่านะครับเฮ็ดจาก วัสดุเหล็กที่ แน่นหนาคงทนพอสมควรนะครับ การออกแบบต่างๆนะครับก็ถือว่าทันสมัยเลยทีเดียวนะครับ พี่น้องครับนี่ครับเบิ่งนะครับเบิ่งสภาพนะครับ ร่องรอยนะครับ การขันน็อตหูจับนี่ก็ยังบ่ทันได้มีครับพี่น้องครับ ยังบ่ทันได้มีนะครับ หน้าตาก็ยังสะสวยงามนะครับ อันที่เห็นอยู่นี่นะครับ พี่น้องครับก็คือเป็น ยางฮองนะครับ หน้าจอเพิ่นนะครับ ซึ่งบ่ทันได้แกะออกนะครับ <laughs> ใหม่คักอีหลีครับพี่น้องครับตัวนี้ครับซึ่งบ่ทันได้แกะออกเด้อพี่น้องเด้อนะครับบางคนสิว่าลายอีหยังนอนะครับ ตัวนี้เป็นยางฮอนะครับ พี่น้องนะครับ เบิ่งสวิตช์ พวกสวิตช์ต่างๆนะครับ ก็ยังดีนะครับ พี่น้องครับบ่ได้เปลี่ยนบ่ได้หยังครับตัวเก่าเดิมๆครับพี่น้อง นะครับมุมหูจับนะครับต่างๆ สวยงามครับสติกเกอร์ก็ยังพวกสติกเกอร์ รหัสสินค้านะครับ ผมผลิตจากไสนะครับ ผมก็ยังมีให้นะครับบ่ทันได้ลอกนะครับสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะครับ นะครับถือว่าสวยงามนะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวนะครับมาเบิ่งทางด้านหลังกันอีกทีนึงนะครับพี่น้องครับว่าให้หยังมาแน่นะครับสำหรับเจ้าตัว My NPE Va 700 ตัวนี้นะครับ นะ โอเคครับผมตัวนี้นะครับเบิ่งฟังก์ชันที่ให้มาครับพี่น้องครับ ฟังก์ชันที่ให้มาก็ถือว่าครบวงจรพอสมควรนะครับถึงผมว่าตัวนี้มันคุ้มค่านะครับมันมีตัวเดียวนะครับก็สามารถแยก sub แยกกลางแหลมได้นะครับผมโดย ในโตเลยนะครับพี่น้องครับมี sub มาให้ในโตครับพี่น้องมี cross มาให้ในโตนะครับพี่น้องเฮานะครับมัก เล่น เบสข้างหนึงนะครับเล่นกลางแหลมข้างหนึงนะครับตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีนะครับพี่น้องครับออกแบบมาได้ดีพอสมควรนะครับสำหรับพี่น้องเฮาที่ยังบ่มีงบหลายนะครับที่สิไปซื้อคอร์ดแยกอิสระนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีอีกตัวหนึงนะครับพี่น้องครับพัดลมระบายอากาศครับพี่น้องครับ2ตัวนะครับใหญ่ๆนะครับถือว่าระบายความร้อนได้ดีพอสมควรนะครับ บัดที่นี่นะครับพี่น้องครับในเรื่องของแจ็คนะครับแจ็คสายสัญญาณนะครับแจ็คสายสัญญาณมีมาให้นะครับเป็นในโหมดของ XLR อย่างเดียวนะครับพี่น้องครับ XLR ครับสะดวกสบายเพราะว่าซุมื้อนี้นะครับส่วนมากโดยมากนะครับก็สิมีตั้งแต่แจ็คXLR เนาะพี่น้องเนาะนะครับส่วนแจ็คโฟนก็เริ่มสิบ่มีแล้ว <laughs> แต่ว่าบ่แม่นว่าบ่ดีเด้พี่น้องครับแจ็คโฟนก็ดีคือกันครับพี่น้องครับดีคนละแบบดีคนละอย่างนะครับบัดนี้ส่วนในเรื่องของนะครับสายสัญญาณลำโพงนะครับสายสัญญาณลำโพงสิเป็นไฮมาถึงแบบ Speakon นะครับแล้วก็ไฮมาถึงแบบหมุนธรรมดาปกตินะครับพี่น้องครับไฮมาถือว่าได้สะดวกสบาย นะครับมากๆเลยนะครับนี่ครับคอร์ดนะครับผมมันจะมีหม่องปุ่มให้ปรับด้วยพี่น้องเด้อนะครับมีปุ่มให้ปรับ หรือว่ามีสวิตช์ให้กด ขันทางใดสิขับกลางเขาก็กดไปทางคำว่า low cut นะครับพี่น้องครับ low cut มันก็สิตัดออกไปนะครับ low สิตัดออกไปนะครับพี่น้องครับสิเป็นเสียงกลางปกตินะครับส่วนที่พี่น้องสิปรับไปทาง sub นะครับพี่น้องก็ปรับเลยครับมันมีหม่องให้อ่านแล้วก็สูดไปนะครับสูดไปแล้วเขาก็มาปรับตรงนี้ครับพี่น้องครับหมุนตรงนี้ครับหาย่านความถี่นะครับ หาย่านความถี่ของเสียงเบสเสียงที่พี่น้องต้องการนะครับได้เลยเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องครับเอานะครับกับฟังก์ชันต่างๆนะครับก็ถือว่าเฮ็ดให้มาครบสมบูรณ์แบบพอสมควรนะครับพี่น้องครับ บัดที่นี้นะครับผมการแนะนำให้พี่น้องไปใส่งานนะครับการแนะนำไปใส่งานนะครับจริงๆแล้วนะครับถ้าเล่นบ่หนักถ้าเล่นในบ้านนะครับพี่น้องครับ18นิ้วนะครับหูละดอกก็เป็นโค้งปั๊มธรรมดานะครับกะพอได้นะครับพี่น้องครับกะพอได้ถ้าเฮาไปใส่งานบ่หนักหนาอย่างมากมายเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วนะครับผมอยากให้พี่น้องไปใส่ครับแจ็คเบส15นิ้วหูละ2ดอก หูหนึงอาจจะเป็นเบส2ดอกนะครับหูหนึงอาจจะเป็นกลางแหลม2ดอกก็ได้นะครับพี่น้องครับก็ถือว่าโอเคได้น้ำเสียงที่มาตรฐานแน่นอนครับคันเฮาใส่บ่เกินกำลังแอมเนาะพี่น้องเนาะนะครับจังได้แอมก็เฮ็ดให้น้ำเสียงออกมาดีแน่นอนครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าแอมโตน้อยๆเสียวไปขับ18ข้างละ2ข้างละ1ซุ่มโค้งรอวัดได้หลายอันนี้มันก็ไปบ่ไหวไปบ่รอดนะครับพี่น้องครับการใช้งานแอมเฮามันก็สิลดน้อยถอยลงเนาะพี่น้องเนาะนะครับอย่างเช่นมื้อนี้ครับพี่น้องครับผมก็สิมาลองให้พี่น้องเฮาเบิ่งก็คือชุดเดิมนะครับ PS 15 นิ้วนะครับหูหนึ่งนะครับ2ใบนะครับแล้วก็เป็นนะครับเบส18 นิ้วนะครับพี่น้องครับหูหนึ่งอีก2ใบนะครับอันที่ผมลองนี่คือบ่ได้แนะนำให้พี่น้องเฮาไปลองเด้ครับพี่น้องครับ คือผมได้ต่อไว้เรียบร้อยครับเซตนี้นะครับผมก็เลยบ่ถอดสายนะครับก็สิลองให้พี่น้องเฮาเบิ่งก็สิเปิดบ่แห้งนะครับพี่น้องครับเปิดเบาๆ <laughs> อ่ะนะครับผมมาที่นี่ก็สิมา ฟังเบิ่งนะครับในเรื่องราวของน้ำเสียงและก็ความปกติของ volume นะครับทั้ง2 channel นะครับว่าปกติดีบ่นะครับ เปิดเลยครับพี่น้องครับ ไฟต่างๆครับผมบ่ต้องห่วงครับพี่น้องส่วนเรื่องของpower amp บริษัทนะครับ เฮ็ดให้มาอย่างมาตรฐานแน่นอนครับระบบป้องกันต่างๆนะครับ ถือว่าเฮ็ดออกมาถือว่าดีครับพี่น้องครับดีพอสมควรเลยนะครับอ่ะนะครับลองเบิ่งครับพี่น้อง หูนี้ผมขับกลางแหลมครับพี่น้องครับหู B นะครับ มันก็ส่ำของใหม่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ วอลลุ่มมันก็ยังเนิร์ดๆดีนะครับ บ่มีปัญหาเรื่องควกเรื่องคากนะครับพี่น้องครับ มาที่นี่ผมจะเปิดทั้ง A ทั้ง B ครับพี่น้องครับ เบสกับกลางร่วมกันเลยนะครับ สรุปแล้วนะครับพี่น้องครับ ปกติทั้งสองช่องนะครับพี่น้องครับ สภาพก็ถือว่าผมให้เกือบเต็ม 100% ครับพี่น้องครับ ผู้ใดได้ไปนะครับ คุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับ สภาพสวยๆจังซี่นะครับ สเปคดีๆจังซี่นะครับ ทางเฮาขายอยู่เท่าไหร่นะครับพี่น้องครับ ทางเฮาขายอยู่นะครับ 3,950 บาทนะครับ รวมจัดส่งนะครับ 3,950 บาท รวมจัดส่งนะครับ ส่วน COD ครับพี่น้องครับ ผู้ใดสิเก็บปลายทางนะครับ มีบวกเพิ่มเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บวกเพิ่มค่า COD นะครับ ประมาณ 300 นะครับพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดสนจิตสนใจนะครับ อยากจะได้ไว้ใช้กันนะครับ สามารถโทรมาเลยพี่น้องครับ ที่เบอร์ 0630564876 นะครับ แอดไลน์มากับเบอร์เดียวกันครับพี่น้องครับ 0630564876 นะครับพี่น้องครับ เอานะครับผม ฝากกดติดตาม ฝากกดซับสไครบ์นะครับ ฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อต้อนรับคลิปใหม่ๆนะครับผม พี่น้องเฮา ถ้าพี่น้องเฮาย่านบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คันมีคลิปใหม่มันก็สิเด้งขึ้นให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ เอานะครับพี่น้องครับ ฝากไว้แน่กันแล้วกันนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกนะครับ พาวเวอร์แอมป์มือสอง สภาพสวยๆ สภาพงามๆนะครับ ผู้ใดสนจิตสนใจอยากได้ไว้ใช้กันนะครับ โทรเข้ามาเลยนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งครับ 0630564876 ครับพี่น้องครับ มีความสุขร่ำรวย สู่ผู้สู่คน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้านะครับสิเป็นเรื่องราวของแอมป์ตัวใดนั้นนะครับ ถ้าเบิ่งกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ